รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ลองคบกับคนที่ไม่เคยคิดว่าจะคบ เปิดโอกาสให้ตัวเองดู
ชูวับอยากจะถามว่าพี่โชอ่ะเคยเดทกับผู้หญิงแบบชูวับไหมคะ
ฉันชอบ
ชอบภาพ หรือว่าชอบผมล่ะ
ตอนนี้ฉันรู้จักคุณดีพอแล้ว แล้วฉันก็ไม่อยากรู้จักคุณมากกว่านี้ I'm done.
เป็นพริตตี้อย่างเดียวแม่ง จะมีทั้งหมดนี้ได้เหรอวะ
ชูวับขอเป็นกำลังใจให้พี่เจอคนที่ใช่ของพี่สักวันนะคะ
เพิ่งรู้ว่าคนไทยเนี่ยน่าสนใจขนาดนี้
เหมือนเป็นการเปิดโลกใหม่เลย ที่คุยกันอยู่นี่ก็ดีนะครับ คิดว่าน่าจะไปกันได้ดีอะ
ลองพิจารณาดูปะล่ะ
ไม่เอาอะ เล็ก
Timor, last night we were very, very drunk and so wild.
Yes, Robert.
What? I can't believe this.
ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ ให้พบแต่ผิดหวัง อยากโดนเป็นเจ้าของ อยากมีคนจับจอง แม้จะได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้ จะคอยให้ความรัก จะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนนี้ คนไม่มีแฟน คนไม่มีแฟน
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส Play โหลด Play ดูเพลิน
ประมาณนี้ครับ สีเป็นไงฮะ โอเคไหมฮะ
สวยจังเลยค่ะคุณโช
เอ้า
ใส่แล้วน่ารักนะคะเนี่ย
โอ้คุณรักชอบผมก็ดีใจครับ นี่ก็หวังว่าคุณปู่คุณย่าของคุณรักจะชอบด้วยเหมือนกันนะฮะ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ รูปที่สกรีนบนเสื้อเนี่ยนะคะ เป็นรูปที่ปู่กับย่าฉันเนี่ยรักมากๆเลยค่ะ งานนี้เนี่ย คนแก่มีบ่อน้ำตาแตกแน่เลยค่ะคุณ
ก็เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วครับเจ็ดตัวนะครับคุณรักจะมารับเองเลยหรือว่าจะ ยังไงดีฮะ
ค่ะเดี๋ยวบ่ายๆรักจะเอา messenger ส่งเข้าไปนะคะรับเสื้อของคุณมาอ๋อแล้วคุณก็ใส่เสื้อตัวนี้มาเลยนะคะ ไม่ต้องปฏิเสธนะคะไม่ต้องเกรงใจนะ
เอ่อ แต่
มาเถอะงานเลี้ยงเย็นนี้บ้านรักเนี่ยชิลๆสบายๆอยู่แล้วค่ะ
เอ่อ ครับก็จะชวนขนาดนี้ไปก็ได้ครับ <laughs> งั้นเดี๋ยวเย็นนี้เจอกัน
คุณโชคะคุณโชอย่าลืมรูปมาคืนรักด้วยนะคะถ้าลืมเนี่ยรักโดนคุณปู่ฆ่าตายแน่ๆเลยค่ะ
อ๋อ
แกห่วงรูปนี้ซะยิ่งกว่า เงินเก็บทั้งชีวิตของแกอีกค่ะ
โอ้ไม่ลืมครับนี่ฮะเตรียมมาไว้แล้วเดี๋ยวผมใส่เข้าไปไว้ในกล่องเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวเอาไปให้เย็นนี้เลยแล้วกันครับ
ค่ะเจอกันค่ะ
เจอกันครับคุณรักบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
อะไร
ยังไงกันครับคุณโช รู้สึก ลูกค้าคนนี้เนี่ย จะดูแลดีเป็นพิเศษเลยนะครับ
กูเต็มที่อยู่แล้วลูกค้ากูก็ต้องดูแลเลยวะ
อืม กูเห็นเพื่อนมีความสุขก็โอเค เพื่อนดราม่ามาตั้งนานอ่ะกลัวจะ คิดถึงคนเก่าอยู่เด้ เฮ้ยไอโช กูว่ามึง เลิกไปส่อง เฟซบุ๊ก เขาได้ปะวะ มึงหมกมุ่นเกินไปปะเนี่ยแล้วเมื่อไหร่ มึงจะมีอะไรดีๆขึ้นมาสักทีอ่ะ
ว่าบางทีกูว่า ควรจะพยายามลืมพลอยให้ได้แล้วว่ะ
อะไรอะไรยังย้อนเข้ามาทุกช่วงเวลา
อ่ะ ป้าสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
มันยังไม่เคยจางหายวันที่ฉันมีเธอ ไม่ว่าเวลาจะนานเท่าไหร่ ฉันลืมไม่ได้จริงๆ
<laughs> ป้าครับ ผม สงสัยนิดนึงครับคือ ป้าเข้ามาเนี่ย ป้ามี เกณฑ์อะไรในการเลือกเพลงครับ
โชจ้ะสว่านของฉันที่เธอยืมไปเมื่อไหร่จะได้คืน
ไม่ตอบมึงด้วย เอ่อเข้าบ้านมึงอะยืมไปอะที่เอาไปซ่อมตู้อะไรอะ
เออ คือกูจะเอาไปคืนป้าตั้งหลายทีแล้วอะแล้วมัน หาไม่เจอว่ะห้องกูมันรกอะ
แล้วจะทำยังไงล่ะฉันก็ต้องรีบใช้ด้วยสิให้ฉันไปช่วยหาดีไหม
จะดีอะครับป้าคือผมเนี่ยมีสุภาษิตในใจตัวเองครับถ้าพาสาวเข้าห้องแล้วเนี่ย ถ้าเกิดไม่ร้องอะ ผมไม่ให้ออกนะครับ
พูดอะไรของเธอนะยังกับว่าเธอคิดอะไรกับฉันอย่างนั้นแหละ นี่บอกเลยนะถ้าเธอคิดจะฉวยโอกาสแล้วก็เธอจะต้องเจอยิวยิตสูที่ฉันฝึกมาแน่ รีบไปเถอะ
โอ้
อ่ะอยากให้ป้าเขาร้องเพลงอะไรก็บอกเขา เสียงเขาดี
ป้าครับต้องบอกก่อนนะครับว่า ห้องผมเนี่ยมันรกมากจริงๆบางวันผมยังหากางเกงในไม่เจอเลยครับก็ไม่ได้ใส่เลยทั้งวัน
แต่บ้า ว้ายนี่พูดอะไรของเธอสองแง่สองง่ามไม่ส่งไม่ใส่กางเกงในอะไรโทงเทงโอ๊ยแค่นึกตามก็เวียนหัวแล้วนึกว่าลูกตุ้มนาฬิกา
นี่เลยครับป้า แฟนผมเขามาหาผมแต่ละทีอ่ะก็ทำห้องรกเงี้ยครับ ผมจะเอาไปทิ้งก็เกรงใจอะครับ
ข้าวปั้น นี่ทั้งหมดนี่ของแฟนเธอคนเดียวเหรอ
ไม่ใช่หรอกครับป้า ก็ถ้าเกิดจะนับรวมๆเนี่ยก็น่าจะ เจ็ดสิบกว่าคนได้ครับ คือเขาพบกับผมแค่คืนเดียวแล้วเขาก็ไม่กลับมาอีกเลยอะเข้าไปไหมครับ
อืม เฮ้ย
เฮ้ยป้างู
ว้ายอย่านะ
<laughs> ผมล้อเล่นครับป้า งูเหงอที่ไหนไม่มีหรอก ผมนอนอยู่ทุกคืนอ่ะ ปลอดภัย
เราก็นึกว่างูอย่างอื่นในกางเกงจะมาฉกเอาว่า
อะไรนะป้า
ฮะอ๋อเปล่า
อะไรอ่ะ
รูปพรีเวดดิ้งของโรเบิร์ตอะ เห็นทีไรก็ติดใจฉันตลอดเลยอะ นี่ทุกครั้งที่ฉันไม่มีเซ็กซ์กับคนอื่นนะฉันต้องเผลอเรียกชื่อโรเบิร์ตทุกครั้งเลย ฮานส์ก็เหมือนกันคนที่สามแล้วเนี่ยนี่ฉันไม่ปกติหรือเปล่าวะ
แกก็ต้องปล่อยวางปะวะ มาทำลืมๆไปเถอะ
It's not that easy หรือเปล่าอ่ะแล้วแล้วแกลืมพลอยได้เปล่า
เออ ยังลืมไม่ได้หรอก
ว้ายอย่านะ
เฮ้ย เสียงป้าเลยว่ะ เขาป้าแม่งจะข่มขืนป้าวะ เฮ้ยเฮ้ยป้า เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้สุริคาดว่ากอ
ป้ากูออกเนี่ย
เดี๋ยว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 ผมไปเรียกรถพยาบาลแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้นะครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะไรวะแล้วมึงถอดเสื้อทำไมเรา
ให้ผมพันแผลห้ามพิษให้นะครับคือผมจำได้จากตอนเลี้ยงเสือครับนะครับ
ฉันจะเป็นลม
เอาป้าป้ายุ่งไปลม ป้าเอาทำไมนั่งดูมีความสุขอะ
ไม่มันปากกระตุกโอ้ยเจ็บ
ครับ
ฉันขอเตือนเธอไว้เลยนะ ของที่เหลือจากความสัมพันธ์เก่าๆมันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นหรอก พอเก็บไว้เรื่อยๆมันก็รกไปหมด งูเข้ามาอยู่ก็จะทำร้ายเจ้าของห้องไปอีกเข้าใจไหมโอ้ โอ้เจ็บ
หายไวๆนะป้า
โช
ฮะ
ฉันคิดว่าป้าแกพยายามจะสื่อสารอะไรกับพวกเราอะ
ผมได้ตรวจดูรอบห้องแล้วนะครับ
ครับ
น่าจะหลุดมาแค่ตัวเดียว ควรทำความสะอาดบ้านบ้างนะครับ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ I have an idea.
อายุเป็นเพียงแค่สายลมผ่านพัดไป เธออย่าคิดมากได้ไหม
เฮ้ย เชี่ย Bloody hell
ทรมาในใจอยู่ มันคอยกัดกิน เพราะยังอยู่กับปมรักเก่า Shh. Are you still with me?
คนไม่มีแฟน